เปิดหัว
เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ตะภูนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ พวกเราก่อกองไฟแล้วนะฮะ เรามีเหล็กปิ้งแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้พี่หมูนะฮะ ได้เอาปลามาให้ พี่หมูไปตกปลาเนาะวันนี้เนาะ ไปตกอยู่ เขาเรียกว่าตกที่ไหนนะพี่ตะภู
สะพานอะไรนะ
สะพานบ้านนาเพียง ตอนนี้กะ โอ้ ไฟร้อนแรงนะฮะ เรานอนเต็นท์นะครับ นี่ เต็นท์สองเต็นท์นะครับ คืออันนี้ทางซ้ายของพี่ตะภูนะครับ ทางขวาของผมนะฮะ นอนติดกัน ไฟแรงนะฮะ เอาพี่ตะภู พี่ตะภู ตั้งตรงนี้เลยไหมเนี่ย ตรงนี้เนี่ย โอ้ วิวดีเลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เออ ตรงนี้เนี่ย ตรงไม้เนี่ยตั้งได้ไหม มันไม่คว่ำนะ เออ นี่ครับ พี่ตะภูก็ทำการนี่ อันนี้คือเชฟทัพภูนะฮะ
เชฟ
อันนี้คือวิธีขั้นตอนอะไรครับผม
จะเอาผ่าไส้ออก
ผ่าเครื่องในออกนะครับ อันดับแรกนะครับผมนะฮะ เครื่องในนี่เอาไปทิ้งที่ไหนครับผม อย่าโยนทิ้งที่นี่นะฮะ อย่าบอกนะ เข้ากองไฟเลยเหรอครับ
ใช่
ท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้คืออุปกรณ์ก็ไม่มี ที่นี่มันไม่มีน้ำนะฮะ เราก็จะกินแบบกันย่างแบบสดๆนะฮะ แค่ผ่าเอาเครื่องในออกนะฮะ หลังจากนั้นทำไงต่อครับนะฮะ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร
หั่น
บาก
ใช่
ให้เป็นรอย ให้สุกทั่วถึงนะฮะ ด้านใน มีด อันนี้คือไม่ต้องครัวเกล็ดออกนะฮะ
ไม่
แล้วมีเกลือหรือเปล่าครับ
มี
มีพร้อมนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะ ตัดครีบหางออกแล้วนะครับ แล้วเหล็กปิ้ง อ๋อ เหล็กปิ้งเขาอยู่นั่น เอาตอนนี้ฮะกะ โตต่อไปมีจักโตนะ
สาม
เอา พอได้คนละโตเนาะ
ใช่ครับ
พอได้กินเล่นคนละโตนะครับ มาม่าเฮาก็มีนะครับ แต่ว่าดูจากลักษณะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับหน้าฟืนใหม่นะ ฟืนเราใหญ่มาก ถ้าก่อกองไฟตอนหน้าหนาวคือสิดีเนาะ ตอนนี้ฮ้อน <laughs> เอาตรงๆคือร้อนนะครับ แต่ก็สว่างอยู่นะฮะ อันนี้เอาเครื่องในออก ปึ๊บ นี่ปลาพี่หมูตกได้สดๆร้อนๆนะ คือคนที่นี่เขาเรียกว่าปลาอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำไม่ได้ แต่ว่าคนที่นี่เขาเรียกว่า คนภาคกลางเขาเรียกว่าปลาตะเพียนนะครับ
แล้วคืนนี้อาบน้ำไหน
คืนนี้แหละฮะ ก็คงไม่ได้อาบอะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอาบครับผม นะฮะ อ้าว นะฮะ พี่หมูก็เอาธูปมาแล้วนะฮะ นี่ก็จะได้จุดบอกเจ้าที่เจ้าทางเนาะพี่หมูเนาะ นะว่า จุดกี่
เลขอะไร
จุดกี่ดอก บอกเจ้าที่เนี่ย
ห้าดอก
เก้าดอก
เก้า
พี่หมูบอกเก้าดอกนะ
เก้า
พี่ชมพูบอกว่าก็ห้าดอก
เก้า
โอเค ตามนั้นครับ
5 บวก 9 14
<laughs>
ซื้อเลย
นะ 5 บวก 9 14 นะ พี่หมูใบ้แล้วนะครับ
มีบ้านขายบ้าน
<laughs> มีบ้านขายบ้านนะ ซื้อเลขนี้เลยกันเลยทีเดียวนะฮะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ นะ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ <laughs> ตอนนี้นะฮะ ต่างคนก็ต่างแบบ
ไม่ซื้อ
<laughs>
แล้วก็ซื้อเหมือนเดิม
แล้วก็โอบเกลือนะครับ แล้วก็มีเกลืออยู่นะ เหลือรสดี รสดียิ่งอร่อย
นี่รสดีนี่
ใส่รสดีก็ได้นะฮะ เรามีรสดี เราต้องใช้ให้คุ้ม ซื้อมาซองเดียวบะ ซองเล็กบะ ไม่พอ ไม่พอหมักเนื้อ
หัวมันจะโล้นหวะ
<laughs>
กินเยอะหัวโล้น
เดี๋ยวต้องไปซื้อมาอีกนะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมออกไปซื้อเองนะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 18 นาทีนะครับ ก็ยังทำกับข้าวกินอยู่นะครับ เราทำแบบเรียลไทม์นะฮะ นี่คือการผจญภัยของพวกเราเนาะ ระยะเวลา 5 วันเต็มๆ
เชฟชื่ออะไร เชฟ
เชฟภูนะฮะ เชฟภู
อร่อยแน่นะ
อร่อยครับ <laughs> ไว้ใจได้ครับคนนี้นะ คือทีมงานของเรามีเชฟแล้วตอนนี้นะฮะ เหล็กปิ้งอยู่ข้างหลังครับ เหล็กปิ้งเชฟครับ
ปิ้งเลยเหรอ รอให้มันเป็นถ่านก่อน
อ๋อ เรา
เราต้มมาม่าก่อนไหม
ใช่
หม้อเราครับ เชฟนะฮะ เดี๋ยวเชฟไปเอาหม้อมานะครับผม สต็อปไปก่อน ปึ๊บ ทีนี้ก็เอาใบตำลึงมาแล้วนะครับ ตำลึงนี่หาเก็บที่ไหนอะพี่หมู
อันนี้ผักบุ้ง
อ๋อ ผักบุ้ง
เก็บข้างสวน
เก็บข้างสวนนะครับ คือที่นี่มีเยอะอยู่นะฮะ ผักบุ้งนะฮะ แต่เอามาแค่นี้นะครับ ตามคลองเยอะแยะ <laughs>
ยังเหลือแต่ตำลึง
ตำลึง
ตำลึงนี่รากใหญ่ๆ สักประมาณ
น้ำ
2 นิ้ว
เทน้ำใส่
เอาตำลึงได้ไหมครับ คุณใส่ตำลึงด้วยไหม ไม่พอ เอาอีกขวดนึง
ตำลึงรากใหญ่สักประมาณ 2 นิ้วเนี่ย หั่นเป็นแว่นแล้วตากแดดไว้
เหรอครับ
อุ้ย ยาดองอย่างดีเลย
นะฮะ เราใส่น้ำสองขวดแล้วนะฮะ เราจะเพียง โอ้โห เราจะตั้งหม้อยังไงฮะ เชฟทัพภูครับ ไฟแรงขนาดนี้ รอก่อนได้ไหม เพราะว่าผมดูแล้วไม่น่านะ เชฟทัพภู เปื่อยนะพลาสติกนะครับ
ยกขึ้น ยกขึ้น ขึ้น
ยกขึ้นก่อน ผมบอกคุณแล้วนะฮะ ใจเย็นๆ เอาละครับ ตอนนี้ทางเราก็ยก
มีช้อน
หม้ออยู่หน้ารถ หน้ารถมอเตอร์ไซค์
ไม่มี
เอ้า
ไม่รู้หายไปไหน
เอ้า งานเข้าแล้ว ไม่มีช้อน
นี่ไง เอ้า ตรงหลัง
ผมกลัวว่าหูหม้อจะปุ หูหม้อไหม้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมจะขอย้ายก่อน คุณเมื่อกี้คุณพูดอะไรนะฮะ
แกะใส่เลย
โอเคฮะ ใส่เลยนะฮะ อ้าว ใส่เลย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ตรงๆ เขาใส่เลยนะ ไม่รับมุกเลย เออ เอาครับ มัน
ไปทำไมถึงเลย อยู่ตรงข้าม
โอ้ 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 ไหม้หู ไหม้หู เราก็ต้องกระเถิบมาทางนี้อีก ต้องเขี่ย มันไหม้หูกระทะฝั่งนี้พี่หมู กระเถิบมาฝั่งนี้หน่อย
มันต้องมีตัวไอ้ โอ้ย
เอาละครับผมนะฮะ มาม่านะครับ เมนูวันนี้นะครับ แต่ว่าไฟแรงมากนะครับ เอาเลยครับ ตอนนี้มาม่าก็ได้ที่แล้วนะครับ นะฮะ ก็จะยกลงนะครับ แมลงอย่างวะ
อะไร
ตักมาม่ากิน
มาครับ มา ตามมา
เอาเลย กินเลย เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ ตักกินเลย ปรุงรสหรือยัง
ปรุงแล้ว
ปรุงในหม้อแล้วเนาะ
อ่าฮะ
นี่ครับ เมนูของพวกเรานะครับ มาม่า โอ้โห ขวดพวกนี้อย่าทิ้งนะ เอาไปทำแก้วได้ เก็บไว้ เอาพลาสติก กลิ่นหอมมาม่าเลยเนาะ ทีนี้ อ๋อ เราย่างปลา ลืมเลยเนี่ย ปลาย่างเราทำไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะย่างปลา เอาใส่ในเหล็กปิ้งใช่ไหม จะได้กลับได้ นี่ครับ แต่ว่าฟืนไม่มีแล้วตอนนี้ เราย่างแบบนี้แล้วเนาะ รมควัน เอาละครับ ก็ทางเราก็จะกินมาม่ากันก่อนนะครับ โอเค ไป กิน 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 กินมาม่า กินมาม่า ของผมใส่จานแล้วกันเนาะ ใส่จานนะครับ นี่นะ ใส่จานอย่างนี้นะ นี่นะ ตักเผื่อพี่หมูด้วยนะ นี่อ่ะ แค่นี้นะฮะ เชิญแซ่บนะพี่น้องครับ นี่ครับ นี่นะครับ กินกันนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทัพภู ชาแนล และตูมตามสตูดิโอนะฮะ หรือว่าตูมตามแฟมิลี่นะครับ ค้นหาก็เจอเลยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ติดตามกันต่อคลิปถัดไปนะครับ